7 8 9 squat สอนแล้วนะคะผลักสะโพกม้วนลงขึ้นแล้วดีดนับ1โค้ชทำช้าๆรอนะคะ2พยายามลงลึกนะคะ3ใครลงลึกไม่ได้โค้ชบอกแล้วนะอ้าขาให้กว้าง4ลงหายใจเข้ายืดตัวหายใจออก5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อ่ะแก้ท้องล่างแก้ก้นห้อยนับ1แก้ท้องล่างแก้ก้นห้อยนับ2ไป ท่านี้ขออนุญาตนะคะเนื่องจากมันทำสองข้างเราจะทำข้างละ15ทีนะคะ4 5ถ้าใครรู้สึกว่าทรงตัวไม่ดีสามารถหาอะไรยันได้6อย่างนี้7อย่างนี้นะ ใครที่แบบยืนกระต่ายขาเดียวไม่มั่นคงนะคะอยู่ที่เกร็งลำตัวนะคะบางคนแบบเกร็งกล้ามเนื้อไม่ค่อยมีเกร็งไม่ค่อยได้7 8งัดก้น9งัดก้น10ดึงลึกงัดก้น11ดึงลึกงัดก้น12ดึงลึกงัดก้น13ดึงลึกแล้วงัดก้น14ดึงลึกงัดก้น15ข้างที่2ไป งัด1งัด2งัด3งัดก้น4ถ้าใครงัดนะคะเราจะล้มนะคะหาที่จับค่ะคุณจะโฟกัสได้ง่ายขึ้นนะคะจะโฟกัสได้ง่ายขึ้นมากกว่าที่ไม่มีอะไรจับนะคะจับอย่างเงี้ย นะคะแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณจะกล้างัดมากกว่านะคะ8 9 10งัด11 12 13 14 15ไปปาดขาไปเข่าหน้าตั้งฉากกับข้อเท้ามือแตะลงไป2 3ช้าๆค่ะใครเข่าไม่ตั้งฉากนะคะแปลว่าทำไม่เป็นโค้ชบอกแล้วนะก้นทิ่มไปก้นทิ่มไป4ก้นทิ่มไป5 6 7 8 9เอาแตะ10 11หน้าเชิดไว้ไม่ต้องมองพื้นนะคะเดี๋ยวหน้ามืด12แต่ไม่ต้องหัดคอนะคะแค่อย่าก้มมองพื้นก็พอ13 14 15 16 17 18 19 20จะทำด้านหน้าให้ดูเราไปปุ๊บนะคะผลักสะโพกย่อลงเข่าหน้าตั้งฉากถอยมาเตะข้างนับ1 20 ครั้งนะคะ เราจะสลับทำซ้าย1ขวา2อ่ะทำไปพร้อมโค้ชนะคะอย่ากั้นหายใจนะคะเล่น weight training นะคะไป ช้าๆค่ะเดี๋ยวโค้ชทำช้า1ไปผลักสะโพกย่อลงลึกเตะ2ถ้าอยากจะได้กล้ามเนื้อฟิตๆต้องย่อลงลึกนะคะ3เราทำช้าๆนะคะ4เตะให้ต้นขาด้านในตึงนะคะอันนี้มันต้องเตะขึ้นไปต้นขาด้านในตึงนะคะถ้าเตะแค่นี้ไม่ได้ต้นขาด้านในเตะให้ตึงเลยนะคะถ้าไม่บล็อกลำตัวเราเตะสูงปุ๊บเราล้มนะคะ เกร็งลำตัวไว้ด้วยนะคะไป4 5เขาแค่เฉียดพื้นนะคะเพื่อบังคับให้ย่อลึกแต่ไม่ได้วางที่พื้นนะคะแค่เฉียด6 7 8 9ตั้งใจย่อลึกนะคะค่อยๆย่อ10 11ย่อลึกลึก12 13เก็บต้นขาด้านใน14ใครไม่ไหวทำ15ทีได้นะคะไม่ต้อง20 15 16เน้นทำถูกไม่ได้เน้นจำนวนนะคะ17 18 19ย่อลึกๆเตะ20